สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Willy Plant at Home นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะครับจาก สองคลิปที่แล้วนะที่เราทำไว้สำคัญสำคัญก็คือ พลูฉลุด่างนะครับ ว่าเจอปัญหาอะไรมั่งนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดต เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับผมที่เลี้ยงพลูฉลุด่างนะครับ ซึ่งมีราคาแพงใบหนึ่งตอนนี้ก็น่าจะประมาณใบละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับผม และในที่สหรัฐอเมริกาก็ไม่แพ้กันเลยนะครับผมต้นหนึ่งก็ยัง ราคาเหมือนจะลงถูกลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่ถูกมากเมื่อก่อนต้นหนึ่งก็ สามใบก็น่าจะอยู่ที่เกือบเกือบ สี่พัน เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ สองสาม ใบก็ สองพัน เหรียญ ถึง สามพัน นะฮะก็ถูกลงมานิดนึงนะครับผมซึ่งตอนนั้นผมซื้อก็ ราคาแพงมากแล้วก็หาซื้อยากด้วยนะครับ ไม่มีขายต้องประมูลเอาเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ยังมีขายกัน แล้วก็เสียมากกว่าประมูลนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประมูลกันแล้ว นั่นก็ แสดงให้เห็นว่าราคา drop ลงมาแล้ว แล้วก็มีจำนวนเยอะแล้วนะครับ ราคาก็จะถูกลงมานั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ซื้อได้โดยที่เราไม่ต้องประมูล เพราะการประมูลก็จะทำให้ราคาสูงนะครับ คนสู้ราคากัน สามสี่ พัน ต่อไปคนขายก็จะไม่ขายนะครับ เขาจะประมูลเอา เพราะว่าจะได้เงินมากกว่า เจ้าของสวนที่นี่เมื่อก่อนเขาขายโดยตรงนะครับ หลังๆมาก็ประมูลนะครับ แต่ต้นไม้บางชนิดตอนนี้ราคาถูกลงมา มากๆแล้วนะครับ ก็คือ โอ obliqua นะฮะ Monstera obliqua ที่พันธุ์ที่มีรูนะครับผม ตอนนี้ผมก็ชำวางข้ออยู่นะครับ วิดีโอต่อไปก็จะนำมานำเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าใช้เวลา นานขนาดไหนถึงจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับไม้ วางข้อนะฮะ Monstera Obliqua วิดีโอหน้านั่นเองนะครับผมนะครับทุกวิดีโอผมก็จะมีต้นไม้ประจำวิดีโอวันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ สวยไหมครับ นั่นก็คือ พลูระเบิดด่างนะครับ หรือพลูปีกย่น หรือจะเป็นพลูปีกนกนะครับ เรียกได้หลายแบบนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Monstera Cassinianum Variegata นะครับผม ตัวนี้ผมประมูลได้นะครับจากฟลอริดานะครับ คนขายก็ ship ให้แบบด่วนนะครับ สอง วันถึง ก็ถือว่าเป็นการชิปปิ้งที่ดีมาก เขาไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ ผมก็ ซื้อกับเจ้านี้บ่อยนะครับ เขาค่อนข้างที่จะ ทำดี ship ดีแพ็คดี แล้วก็ส่งเร็วนะครับผมข้อสำคัญที่สุดในการซื้อต้นไม้นะครับคนขายจะต้อง communicate นะฮะคือบอกลูกค้าว่า จะส่งต้นไม้วันไหนกี่วันถึงนะครับซึ่งเจ้านี้เขาทำดีมากเขาติดต่อเราเขาบอกว่าเขาจะส่งวันนี้วันนี้ส่งกี่วันถึงแล้วก็ต้นไม้ มาแต่ละครั้งไม่เคยผิดหวังนะครับเพราะว่าการ packing ที่ดีนั่นเองนะครับเขาสามารถ ทำให้ต้นไม้ไม่มีความเสียหาย ในการส่งนั่นเองนะครับผมสำคัญนะครับการติดต่อกับลูกค้า การ ห่อนะฮะแพ็กเกจที่จะไม่ให้ต้นไม้กระทบกระเทือนแล้วก็ปลอดภัยมาถึงมือผู้รับ สมบูรณ์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นก็คือการชิปปิ้งที่ มีการแพ็คที่ดีแล้วก็ถึงไวนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Monstera Castnianum Variegata นั่นเองนะครับวิดีโอนี้แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง Monstera adansonii ด่างนะครับจากวิดีโอที่แล้วมานะครับผมผมก็จะมาพูดถึงว่าทำไมเราถึงต้อง มาพูดถึงเจ้าตัวนี้นะครับก็เพราะว่ามีราคาแพงแล้วก็มีความด่างที่ไม่นิ่งแล้วก็มีปัญหาเยอะที่สุดตั้งแต่เลี้ยงไม้ด่างมาก็คือตัวนี้นะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเลี้ยงอยู่แล้วเจอปัญหาหรือใครก็ตามที่กำลังตัดสินใจจะซื้อ Monstera adansonii พลูฉลุด่างตัวนี้นะครับวันนี้ผมจะนำ มาเสนอปัญหาแล้วก็สิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับและสิ่งที่ผมเจอในการเลี้ยงต้นไม้ต้นนี้มาเกือบเกือบปีเนี่ยเจออะไรมั่งไปดูกันเลยครับ เริ่มจากต้นนี้เลยนะครับผมซื้อมา half ขาว half เขียวนะครับ หน่อ เริ่มออกมาเป็นเผือกนะครับสุดท้ายก็ ใบเขียวเริ่มไปนะครับคือโคนเขาเน่านะครับ ใบเหลืองก็คือเน่าตามนะครับสรุปแล้ว หมดอนาคตสำหรับต้นนี้ จบไปเลยนะครับผมแต่โชคดีที่ผมทำการตัดข้อไว้นะครับก็คือมีต้น backup อยู่ประมาณสองต้นนะครับ ซึ่งต้นหนึ่งก็จะ นำเสนอให้ท่านผู้ชมดูต่อไปนะครับผม เห็นไหมครับ ต้นเผือกเขาไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่าเขาไม่มีคลอโรฟิลล์นะครับ พอต้นแม่เขาไปต้นลูกเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับก็คือ ไม่เหมือนแบบนี้นะครับแต่แบบนี้ก็ใช่ว่าจะดีนะครับที่ผมตัดข้อไว้อันนี้ก็คือตอที่โผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนแรกก็เริ่มมีด่าง สองใบนะครับผม อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือ ใบเขาไม่คลี่นะครับเขาหงิกงอนะครับผม ผมก็เลยต้องทำการ ตัดข้อแยกข้อนะครับเพื่อเพื่อที่เขาให้เขามีหน่อใหม่เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วยอดเขาเห็นไหมครับ ออกมาเผือกสามใบแล้วนะครับก็ไม่น่าจะรอดนะครับอนาคต เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ผมก็ตัดต่อข้างล่างนะครับแต่ต้องมีรากนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะได้หน่อใหม่เกิดขึ้น แต่ต่อยอดนั่นก็คือ จะต้องไปต่อแล้วดูว่า ยอดเขาจะออกมาเผือกอีกไหมนะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ยอดเขาเริ่มเขียว ก็ต้องดูต่อไปว่า ใบที่สาม ใบที่สี่ เขาจะกลับมาขาวได้อีกไหมนะครับ ถ้าเขาขาวนิดเดียว สองใบแรกแบบนี้แล้วเขียวหมดเลยก็คือ ก็คือต้องตัดข้อใหม่อีกนะครับ แต่บางทีมันตัดข้อเยอะแล้วจนไม่มีข้อจะตัด มันก็ไม่รู้จะไปต่อได้ยังไงนะครับผม เหมือนตัวนี้นะฮะ ใบแรกสวย ฮาฟขาว ฮาฟเขียว พอใบที่สอง ใบที่สาม เห็นไหมครับ เขียวออกมาหมดเลย มันไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่มีข้อให้ตัดแล้ว มาพูดถึงตัวนี้ตัวโปรดของผมเลย มาทีหลังแต่มาแรงแซงโค้งไปเลยนะครับ ก็คือ พลูฉลุออเลียนั่นเองนะครับ เขาเหลืองนะครับผม เห็นไหมครับ ใบยอดยอดเขาจะเขียวออกมาเขียวก่อน แต่พอสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะเริ่มออกเหลืองนะครับ แล้วก็เหลืองมากขึ้นจนเป็นสีครีมนะครับ อันนี้ใบที่สองนะครับผม จากยอดเขา อันนี้ใบแก่แล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มเหลืองประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะอ่อนไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ผมเลี้ยงมา ไม่ถึงสองเดือนเลยนะครับ ให้ใบเยอะแล้วนะครับ น่าจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้สี่ใบแล้วนะครับ แล้วรากเขาเดินดีมาก ก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ก็หวังว่าประสบการณ์นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงอยู่หรือตัดสินใจจะซื้อพลูฉลุไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองหรือด่างขาวนะครับ ด่างขาวบางพันธุ์ก็ยังดีนะครับผมก็จะมีความแข็งแรงนะครับ แบบว่าขาว คล้ายๆกับอัลโบนะฮะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ แบบประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นด่างขาวต้องเป็นลักษณะใบใหญ่กว้างแบบนี้นะครับ แบบนี้จะแข็งแรงแน่นอนครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ด่างขาว แต่เพื่อนๆอยากจะลองเลี้ยงออเลียก็ไม่เลวนะครับผม อันนี้ก็คือยอดของด่างขาว ซึ่งก็กลายเป็นเขียว แบบไม่กลับแล้วนะฮะ จากราคาแพงๆก็จะกลายเป็น ถูกที่สุดนะฮะ สิบห้าเหรียญ จากราคาเกือบ สามพัน เหรียญนะครับ ถ้าเขียวแบบนี้ก็กลายเป็น สิบห้า เหรียญนะครับผม ลักษณะการปลูกแบบควบแน่นแบบนี้นะฮะ ใส่ในภาชนะพลาสติกที่ไม่มี ระบายน้ำนะครับ ไม่มีรูด้านล่างนะครับ ผมว่าเป็นการอนุบาลต้นไม้ที่ดีเหมือนกัน สังเกตดูนะฮะ รากเขาจะเริ่มออก แล้วรากเขาจะเหมือนกับว่าเขาไปไหนไม่ได้เขาหายใจไม่ออก รากเขาก็จะยาวเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับผม ลักษณะนี้ก็เหมาะที่จะชำต้นไม้ให้รากออกดีได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับควบแน่น อันนี้กลับมาดู ตอนะฮะ ตอของด่างขาวที่ผมตัด ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะ เผือกนะครับ ไม่มีเขียว ก็ต้องมารอดูอีกทีหนึ่งว่าใบที่สองใบที่สามจะเป็นอย่างไรนะครับผม ตอนนี้มีเขียวมีขาวนะครับ ก็คือ น่าจะดี อนาคตน่าจะดีนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีใบออกมาเยอะๆผมจะกลับมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องพลูฉลุนี้มันยังไม่จบนะครับ มันฝังใจผมเหลือเกินเพราะว่าเสียเงินไปเยอะแล้ว แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จคือไม่แฮปปี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือยอดของเขานะครับ เห็นไหมครับ ยอดของใบพลูฉลุด่าง ถ้ามันเขียวผมก็จะตัดยอดออกมาแบบนี้นะฮะ ถ้าเขียวก็ยังปลูกต่อได้นะครับ แต่มันก็จะถูกลงนั่นเอง แต่ถ้าเผือกเมื่อไหร่ก็คือ รอวันที่เขาจากเราไปนะครับผม เพราะว่าเขาไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองนะครับ เพราะไม่มีคลอโรฟิลล์ ก็จากประสบการณ์นะครับ เล็กๆน้อยๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ในการซื้อต้นไม้ด่าง โดยเฉพาะต้น monstera adansonii หรือพลูฉลุด่างของเราเนี่ยนะครับ ก็มีหลายด่างนะครับผม ด่างขาว ด่างเหลือง หรือด่างอินโดนะครับ ซึ่งด่างอินโดนี้ผมไม่มีนะครับ ผมมีด่างเหลือง ซึ่งด่างเหลืองเป็นที่น่าพอใจนะครับ คือใบเขาค่อนข้างที่จะเขียวออกมาก่อน นั่นก็คือเขามีคลอโรฟิลเต็มที่ที่จะสังเคราะห์แสงทำให้ต้นมีความเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะมาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทีหลัง เมื่อเขาเจริญเติบโตได้สมบูรณ์แบบแล้ว สีเหลืองก็จะ ชัดขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีครีม แล้วก็สีขาวได้ในอนาคตนะครับผม ซึ่งเป็นต้นไม้ด่าง ที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าไม่มีปัญหาเลยโตไวรากเดินดี แล้วก็ความด่างเขาเสถียรนะครับผม อาจจะด่างมากอย่างน้อยแต่ด่างแน่นอนครับ ต่างกันกับ พลูฉลุด่างขาวนะครับ ซึ่งผมเลี้ยงมาปีกว่า แล้วก็เจอปัญหาก็คือ อ่าเขาตายง่าย ถ้าเกิดเขาเผือกหมดก็คือ หมดอนาคต แล้วก็ถ้าเกิดเขาเขียวแล้วก็นำไปปลูกเป็นต้นไม้ จากราคา ต้นละ สองสาม หมื่นก็เป็นต้นละสิบบาทแบบนี้เลยนะครับผม จากต้นไม้ที่ผมตัดสินใจซื้อ half ขาว half เขียว สวยอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เขาเรียกว่า half moon สุดท้ายก็ออกมาเผือก พอเผือกไปเรื่อยๆ ก็ตายไม่รอดนะครับผม ก็เวลาท่านผู้ชมจะตัดสินใจซื้อนะครับจะ พลูฉลุแบบไหนจะเป็นด่างอินโด ด่างเหลือง aurea นะฮะ หรือจะเป็นด่างขาว หรือจะเป็นอีกด่างชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขาสลับกันไป อันนี้อันนั้นผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าด่างอะไร คือใบเขาจะโตใบใหญ่แล้วก็ด่างขาว คล้ายๆกับอัลโบเลยนะครับ แต่เป็น monstera adansonii อันนั้นน่าจะ น่าจะแข็งแรงกว่า กับมากกว่าด่างขาวที่เป็นต้นเล็กๆซึ่ง จับนิดเดียวก็ช้ำแล้วแบบนี้ฮะเลี้ยงยากมากครับผมสำหรับด่างขาวสำหรับมือใหม่ที่ตั้งใจจะซื้อมาเลี้ยงนะครับคิดดูให้ดีนะครับเพราะว่าเขาจะมีความ อ่อนแอแล้วก็ด่างไม่เสถียรนั่นเองนะครับผมจากปัญหาที่ผมเลี้ยงมาปีกว่าๆผมว่าสู้ aurea ไม่ได้เลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความชอบนะครับและอยู่ที่สายพันธุ์ด้วยนะครับด่างขาวบางสายพันธุ์ที่ เขาแข็งแรงก็มีนะครับบางพันธุ์ก็โตไวก็มีครับผมแต่อย่างที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยว่า มันเลี้ยงยากมากแล้วก็ เดี๋ยวด่างเดี๋ยวไม่ด่าง วิธีแก้ไขก็คือการเพิ่มจำนวนการเพิ่มจำนวนก็คือการตัดข้อนะครับเพื่อที่จะให้เขางอกใหม่เรื่อยๆแต่การที่เขางอกใหม่ซึ่งผมได้ลองทำมาแล้วนะครับก็คือ เขาก็จะงอกเป็นเขียวมั่งเป็นด่างมั่งเป็นเผือกมั่งแต่ถ้าเผือกเมื่อไหร่นั้นก็คือ เขาไม่รอดแน่นอนนะครับผมท้ายนี้ก็หวังว่าวิดีโอของ Willy Planet Home จะเป็นประโยชน์นะฮะและเป็นข้อ อ คิดที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังตัดสินใจจะซื้อไม้ที่มีความสวยงามและซึ่งมีราคาแพงมากณตอนนี้นะครับผม ต่อไปวิดีโอหน้านะครับก็จะมาพูดถึงไม้ตัวหนึ่งที่แพงเหมือนกันก็คือ Monstera Obliqua นะครับซึ่งเป็นไม้ที่ผมใช้เวลานานมากๆเลยเกือบปีนะครับจากไม้วางข้อจนออกใบแล้วก็มี runner ออกมานะครับซึ่งเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงแต่ตอนนี้ เริ่มถูกมากแล้วนะครับอาจเป็นเพราะว่า เมื่อเทียบกับ พลูฉลุด่างเขามีเสน่ห์มากกว่า obliqua นั่นเองนะครับแต่บางคนก็ยังชอบ เขียวแบบ obliqua เขามีความสวยที่แตกต่างกันถึงแม้ว่า จะเป็นพลูฉลุ ที่เป็นใบ ที่เขาเรียกว่า Swiss cheese เนี่ยนะฮะเป็นรูเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์มากถึงเขาจะเรียกว่า Monstera adansonii แต่ผมว่ามันมีพันธุ์ใบใหญ่พันธุ์เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างที่ผมมีนะฮะเขาเรียกว่า Monstera adansonii เหมือนกันแต่เป็นพลูฉลุใบใหญ่แต่ลักษณะเขาแตกต่างกันนะครับผม
ตัวนี้ก็เป็นพลูฉลุเหมือนกันนะครับ เป็นพันธุ์เขียวเลื้อยไวแล้วก็โตไวนะครับ เห็นไหมครับ ใบเขามีความสวย เขาก็จะเลื้อยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอรวมๆ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพลูฉลุ ใบใหญ่อีกตัวนึงนะครับ ก็จะเรียกว่า Monstera adansonii เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ พวกนี้ถ้าไม่ด่างเขาก็จะราคาถูกมากๆเลยนะครับ เพราะเริ่มแรกเลยผมก็เลี้ยงแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะซื้อด่างมาเลี้ยง ก็คือทำความรู้จักคุ้นเคยกับเขา แต่ประสบการณ์การเลี้ยงไม้เขียวแบบนี้กับเลี้ยงไม้ด่างนะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ ไม้ด่างเขาจะค่อนข้างที่จะ ปัญหาเยอะ แต่ไม้เขียวเนี่ยเลี้ยงทิ้งได้เลยนะครับ เขาไม่มีปัญหาเลย และโตไวด้วยนะครับ